เวลาใครทะเลาะกันนะครับพยายามโดนตัวไว้ตลอด เราลองมาตั้งแต่ธรรมชาติย้ายสถาน
ธรรมชาติของพี่เป็นแบบไหนบ้าง
แบบอยู่บ้านเฉยๆเปิดแอร์เฉยๆเริ่มไม่ได้ละเริ่มไปตามเกาะตามหาด <laughs> ตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้
พี่เป็นคนที่ไม่ชอบ แบ่งขนม
บอกเลยนะครับว่าคุณเหยินหลีเนี่ยนะครับชอบเปิดพรวดเข้ามาในห้องน้ำระหว่างที่ผมกำลังหนักอยู่ ต้องขอบอกเลยนะครับว่าผมดีใจมากที่ได้มาเจอคุณวิทยวัฒน์
ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เปิดประตูโอกาสให้กับวงการบันเทิงของผมมาตั้งแต่สมัยที่ทำรายการแรกๆนะครับจนผมไปบวชมาศึกออกมาปุ๊บก็ได้มาออกรายการผ่านไป20กว่าปีได้มาออกอีกแล้ว รู้สึกดีใจที่ได้เจอคุณวิทยวัฒน์อย่างมากนะครับเป็นผู้ใหญ่ใจดีของผมมากๆเลย
ครับผม
It's you, it's you.
ครับ It's been an honor. It's been an honor.
Yes, it's my honor too. Thank you so much.
Oh God, yeah. Well,
And my wife is so happy to be here today.
Yeah, we have to speak in English because my Thai
Yes.
oh yeah.
is not that great at this
Great.
โอเค
moment.
Thanks for being here today.
โอเค everybody sleep with me free Wi-Fi โอเค ไม่รู้จะคุยอะไร
จังหวะดีมากเลยอ่ะ
หนูเป็นแฟนคลับพี่วิลลี่นะ
ครับ
แล้วสมัยก่อนเขายังไม่ค่อยมีการเปิดตัวการคบกัน โซเชียลยังไม่เหมือนทุกวันนี้อะเนาะ แล้วตอนนั้นพี่เป็นคู่แรก ๆ ที่ฮอตและดังมากนะ แล้วก็เปิดตัว
ครับ
ช่วงนั้นเปิดตัวเป็นยังไงบ้างพี่
อืม
เท้าความ
เท้าความ
อ่า
เมื่อ 24 ปีที่แล้ว
ความเดิมตอนที่แล้ว
ครับอยู่ในวงการบันเทิงได้ออกไปบวชพระอยู่ 6 เดือนศึกออกมามาออกรายการตีสิบให้ฟัง
สี่ทุ่มสแควร์ในยุคนั้นอ่ะ
4 ทุ่มสแควร์
อ่าอ่า
นะฮะแล้วก็มีการสวดให้พรว่าเป็นพระมาใช่ไหมคุณวิทยวัฒน์ถามไหนลองสวดเสยัตถาวารีวหาปุราอะไรเล่นเล่นเสร็จเรียบร้อยไปปุ๊บ ธรรมะยังอยู่ในใจ
จ้ะ
อืม
เหยหลีไปที่กองถ่ายด้วยกันนักข่าวอยู่เต็มนักข่าวถามว่าเหยหลีมาทำไมก็โกหกไม่ได้บอกว่าเป็นแฟนผม
เพราะเพิ่งสึกออกมาเป็นทิศนะฮะทิศศึกใหม่เนี่ยโกหกไม่ได้ครับแต่ในขณะเดียวกันนั้นปกปิดมาโดยตลอด
ไม่ได้ ไม่มีใครรู้
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นแฟนกับเยหลี
ครับ
ตอนนั้นคู่จิ้นคือเป็นคุณหมิวลลิตา
ใช่ต้องเล่นละครกันเยอะกับหมิวใช่
เราบอกว่าอุ้ยนี่เป็นแฟนกันแน่นอน
แน่นอนครับ
พอเปิดตัวไปเป็นไงบ้างพี่หลี
เขาไม่มีปัญหานี่ ทุกคนก็ไม่ได้ว่าเขาแต่ยินลีสิคะมีปัญหาค่ะ
อ้าว
ไปไหนนี่คนก็จะเกลียด เพราะว่าคิดว่าเราเป็นบุคคลที่สาม ถูกหรือปะแล้วแบบว่า
ในละครอ่ะอยู่กับหมิวไงอย่าหลีมา
ละคร ละคร มาแบบคิดว่าเราแย่งจากหมิวไป ซึ่งเขาคิดว่ามันเป็นความจริงคือว่าสองคนนั้นเป็นแฟนกันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยและเราเป็นบุคคลที่สามทำเล็บ จำได้ NIC ตึก Times Square ทำเล็บกำลังทำเล็บอยู่ คนข้างๆ เริ่มแบบ แบบ
เมา
ไม่ใช่เมาส์เลยด่าเลยอะแบบว่า
เอาจริงเหรอ
แล้วทำอะไรไม่ได้ไง
ของเขาทำไมอะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่า
อย่าหลีเป็นคนสู้คนไงอยู่อย่างเงี้ย
แล้วเราเงียบ
เพราะเขาทำเล็บอยู่
ทำเล็บอยู่ไง
โอ้ว้าวเราก็เลยแบบว่า กลับบ้านเหรอ
ถามถึงเรื่องชีวิตคู่ รักกันขนาดนี้ครองคู่กันมายาวนาน 24 ปี เคยผ่านช่วงทะเลาะกันบ้างไหมคะ
มี
มีไหม
มีไปดำน้ำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทะเลาะกันเรื่องอะไรยังจำไม่ได้เลยนะ
ไม่ถ้าสมัยเด็กสมัยตั้งแต่เราเป็นแฟนกันต้องทะเลาะกันอยู่แล้วเพราะว่าสองคนมาเจอกันมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะมันก็ต้อง
ค่ะ
ปรับตัว
มันต้องมีปรับตัวมันก็มีทะเลาะกันแต่ส่วนใหญ่จะทะเลาะเรื่อง ไม่เป็นเรื่องสมัยนู่นทะเลาะกันเยลลี่จะแย่นิดหนึ่งค่ะถ้าทะเลาะกันอะไรเยลลี่ก็จะ ชอบ เดินหนี
เขาเรียกทะเลาะ100 เมตร ทะเลาะ100 เมตร เขาจะทะเลาะปึ๊บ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 พอความเห็นไม่ตรงกันเขาจะเดินหนี
ไม่แต่ว่าเข้าใจทำไมเราเดินหนี
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนั้นมันจะปะทะและมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
อ๋อเขาเดินหนีผมเดินตาม
เยลลี่ชอบเดินหนี
เขาก็เดินไปผมก็เดินตามเดินกันไปบางที100 เมตรพอถึง 99 เมตรปุ๊บ
ไม่ถึง
หายโกรธเพราะว่าเคล็ดลับคือเวลาใครทะเลาะกันนะครับพยายามโดนตัวไว้ตลอด ไอ้ไฟฟ้าสถิตเนี่ยนี่ที่รักที่รักเดี๋ยวก่อนสิใจเย็นก่อนใจโดนไว้โดนไว้โดนไว้แล้วเนี่ยสื่อถึงความจริงใจใช่แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่โดนกันปุ๊บเนี่ยมันจะแรงแรงแรงเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
แต่ต้องเดินนะคะสำหรับเยลลี่เยลลี่ไม่ชอบ
เหนื่อยมากผมซื้อรองเท้าวิ่งเลยอะ เตรียมไว้สำหรับทะเลาะกับเขา พอมีเรื่องปุ๊บผมใส่รองเท้าวิ่งก่อนเลยมาเด้ ไปไหนจะไปไหนกันมาเด้
ไม่เคยทะเลาะกันข้ามวัน
อ่ะไม่ได้
อันนี้เป็นข้อตกลงที่ดีมากนะครับคือหมายความว่าพอเรามีปากมีเสียงกันน่ะเราจะต้องไม่ไปนอนทั้งที่เราโกรธกัน เพราะมันจะบานปลายเพราะฉะนั้นขอเป็นว่าทะเลาะกันขนาดไหนก็แล้วแต่ต้องเคลียร์กันให้จบ
ทำไมฉันทำอย่างนั้นไม่เคยท้องสักทีหนึ่งแบบธรรมชาตินะ
เอาแล้ว
เราลองทุกอย่าง เราลองทุกอย่างเพื่อจะได้มีลูกย้ำลำบากแปลกตรงที่ว่าเราอาจจะรอนานเกินไปพี่วิทยวัฒน์นะผมว่านะเราลองมาตั้งแต่ธรรมชาติย้ายสถาน
ธรรมชาติของพี่เป็นแบบไหนบ้าง
แบบอยู่บ้านเฉยๆเปิดแอร์เฉยๆเริ่มไม่ได้ละเริ่มไปตามเกาะตามหาดตามสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่ได้เริ่มคิดว่าอาจจะไม่ได้เป็นเพราะสิ่งแวดล้อมแล้วน่าจะเป็นชุดเริ่มมีเซเลอร์มูนมีอะไร
โอเค
มัน เหวี่ยงพิเศษ
เอ๊ะคุยเรื่องไม่ควรทะเลาะข้ามวันมาช่วงทำลูกได้ยังไง
อย่างเช่นเรื่องลูกนี่ทะเลาะกันเรื่องอะไร
เรื่องลูกเนี่ยจะทะเลาะกันก็คือเราแบ่งหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ คุณแม่ จะเป็นคนคุมกฎทุกอย่าง
มีกฎอะค่ะ มีตื่นกี่โมง กินกี่โมง จะมาแบบว่าโอ้ยสองสามไม่ได้ไม่ได้เยลลี่จะเป็นเป๊ะอะค่ะ
ครับ
กินข้าว5 โมง ต้อง5 โมงยังไงจะทำอะไรก็คือ5 โมง
ผมขออาสาทำฝ่าย entertainment ของครอบครัวและลูก นะฮะความสุขสนานทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับลูก อยู่ที่ผมคนเดียว สบายมากเลย พาลูกเที่ยวสไลเดอร์ทำอะไรอยากขี่ช้าง ลุยลูกทำทุกอย่าง ของเขาเนี่ยเขาจะคุมกฎ
กฎ
กี่ขวบแล้วคะปีนี้
8
เนี่ยเพิ่งจะ 8 ขวบ 8 แล้วครับ
เป็นไงบ้างพี่ 8 ขวบแล้ว
8 ขวบก็ดีฮะดี เพราะว่าผมก็มีความ happy กับการโตของลูกก็เด็กเป็นคนที่ตัวสูง คือผมมีความตั้งใจว่าอยากให้เขาเป็นเด็กที่สูงและไปเล่นกีฬา
แต่ดูท่าทางจะชอบว่ายน้ำยังไม่ค่อยไม่ฟุตบอลไม่กอล์ฟไม่อะไรชอบว่ายน้ำ
ก็
ชอบวิ่ง
ใช่ใช่ก็เป็นความลำบากของเรา เพราะว่าผมก็พยายามจะให้เขา ลุยนู่นลุยนี่ ใช่ไหม
ลุยนะ
เขาก็ลุยไงแต่แม่ห้ามตลอดเลยไงมันต้องแบบว่าเอ้ย no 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 เอ้ย no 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 อันนั้น no no วิ่ง no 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 no
ห่วงและห่วงลูกมาก
วิถีเนี่ยมีลูกก็ดูแลลูกกันไป 8 ขวบแล้ว แต่ว่าเห็นว่าก่อนมีลูกเนี่ยนิสัยการชอบเที่ยวของเราสองคนหนักมาก
ใช่สมัยก่อนเนี่ยนะครับ
ทำทุกอย่าง
พอเป็นแฟนกันปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นคนสองคนที่ไม่เคย ได้รู้จักกันมาแบบที่เรียกว่าอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราแต่งงานกันไปปุ๊บในระหว่างที่รอมีลูกเราก็บอกว่าอ่ะในระหว่างที่รอมีลูกเราก็ adventure กันไปไหม ผมก็พาเยลหลีเนี่ยไปในทุกที่ที่ผมไปแอฟริกา เราไปนอนเต็นท์กันที่แอฟริกาเลย
น่ากลัวมาก
แอฟริกาเราต้องลุยให้สุดเช้ามาตื่นตี 4เพื่อไปขึ้นบอลลูน โอ้โหสวยไหมตื่นบอลลูน
ทุกอย่างสวยขึ้นไปข้างบนสวยมากแต่ขาลงล่ะลงอะไร
โอ้ยขาลอยไปข้ามจากเคนยาไปแทนซาเนีย ข้ามไปปุ๊บพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาเห็นหย่อมแดงๆในทุ่งสะวันนาสวยงามมากเลยเป็นรอยของสิงโตที่กินสัตว์อื่นไว้เป็นกองเลือด
ตอนบอลลูนลง
บอลลูนลง work มากเขาบอกว่ามันจะสไลด์นิดนึงนะพยายามเกาะตะกร้าเอาไว้ มันก็ลงมาปุ๊บมันก็ไถไถไถเฮ้ยดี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 เฮ้ยบอลลูนมันลากไปเรื่อยๆตะกร้าล้มเว้ยตะกร้าล้มคราวนี้ก็ไถกันอยู่ข้างล่างกับพื้น
ล้ม
แล้วมันไม่ใช่หญ้าอย่างเดียวพี่วิทยวัฒน์ มันคือขี้ของสัตว์ทุกชนิดลอยเข้าตะกร้ามันมีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็นสาเหตุทำให้พี่เยนหลี เวลาได้ไปพักโรงแรม 5 ดาวเลยชอบมากใช่ไหมคะ
สำหรับเยลลี่เยลลี่คิดว่าถ้าอยู่5ดาวมันก็คือเย็นไม่ต้องแบบคือสบาย
เหนื่อยจังเลยตายแล้วเดี๋ยวจะกินอะไรดีเนี่ย
room service
ฮัลโหล ค่ะ
ไม่ชอบออกไปข้างนอก
มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ว่า
โอ๊ยตายแล้วมีหมอนแค่2ใบขออีก4ได้ไหมคะ ขอหมอนเพิ่มป่ะ
ขอ
ขอหมอนเพิ่มเอามาไม่รู้กี่ใบแล้วเรามีหัวเดียว เรามีหัวเดียว เราจะเอาหมอนไว้ทำอะไรวะ
แหม เขาก็รู้เรื่องของกันและกันมาค่อนข้างเยอะจะมีไหมสักเรื่องหนึ่งที่อีกคนหนึ่งยังไม่รู้ว่าเขารู้สึกเราก็เลยเอากล้องไปถามดูนะฮะให้เวลา 20 วินาทีตะกี้เนี่ยในห้องแต่งตัวเราไปดูนะฮะว่าเยนหลีพูดสิ่งหนึ่งที่เยนหลีไม่ได้ถูกใจเลยแต่คุณวิลลี่อาจจะยังไม่ทราบมาก่อนก็ได้ว่าเขาไม่พอใจอะไรไปดูครับ
วิลลี่เป็นคนที่ไม่ชอบ แบ่งขนม แบ่งอาหารจะกินอะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ได้เขาจะทำเสียงอย่างนี้นะ หรือว่า สถานที่ เก็บของของเขาถ้าเราวางกระเป๋าก็ไม่ได้เขาจะบอกว่าถ้าจะเอาอะไรของฉัน เธอก็กรุณาเก็บที่เดิม
ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่แบ่งอะไรเลย
นี่ทำไม
ไม่ได้กินอะไรขนมอาหารไม่ได้ของของฉันก็เป็นของของฉัน
เคยดูอันนี้ไหมฮะ ลิงกับหมา
เคย
เคยดูใช่ไหม
ลิงกับหมา
ครับกิ้งลิงกับหมา
จ้า
ผมเกิดปีจอ นี่เกิดปีลิง แล้วจอหวงของ
ลิงชอบขโมย
ลิงชอบขโมย ฉันไม่เข้าใจเหมือนกันผมกินช็อกโกแลตอยู่ เมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี้ ฉันกินผมแกะช็อกโกแลตมาปุ๊บกัดไปได้นิดหนึ่งปุ๊บเสร็จเรียบร้อยกำลังเล่น iPad อยู่ ที่รักน่ากินจังเลยอ่ะฉันกลัวอ้วนอ่ะขอครึ่งนึงได้ไหมอ่ะ
ไม่ยอม
ช็อกโกแลตอันแค่นี้ ไม่จะกินเท่านี้อีกเท่านี้มันจะไม่อ้วนเหรอ กับอันนี้ไปเอาอันใหม่ไม่แต่ต้องกินด้วยกันจะแบบว่า
แล้วก็รักกัน
รัก ไม่ไหวนะ
ไปดูฟังคุณวิลลี่บ้างคุณวิลลี่รู้สึกยังไง
บอกเลยนะครับว่าคุณเหยียนหลีเนี่ยนะครับชอบเปิดพรวดเข้ามาในห้องน้ำระหว่างที่ผมกำลังหนักอยู่เข้ามาใดผมเปิดเข้ามาทำไมครับในระหว่างที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังใช้สมาธิในการที่จะแบบว่า เข้าใจไหมฮะมันกำลัง flow อยู่มันกำลัง flow อยู่ท่านในนั้นนี่เธอเสร็จหรือยังอ่ะฉันต้องไดผมแล้วนะแล้วก็เข้ามาบ้านผมไม่มีล็อกกลัวลูกติดอยู่ในห้องน้ำไม่ได้นะ
เรารู้จักกันมานานมาก so what ก็เข้าน้ำไปสิไม่เป็นไรนี่
มันได้เราพยายามฝึกอยู่20 กว่าปีแล้วที่จะไม่ตกใจเวลามีคนพรวดเข้ามาในห้องน้ำ
ตอนที่เรากำลังถ่ายหนักอยู่
เรากำลังถ่ายหนักอยู่สิ่งที่เราต้องการคือการถ่ายหนักที่มัน flow เป็นชิ้นเดียว เข้าใจป่ะ เราต้องการ flow เป็นชิ้นเดียวแล้วมันจะมีความสบายตัว ไม่ใช่เราไม่ได้มานั่งขายไส้อั่ว
แบ่ง
เราไม่อยากให้แบ่ง ทุกครั้งที่เราตกใจเราจะแบ่งมัน เมื่อเราแบ่งมันแล้วอ่ะ แล้วเราทำใจลำบากไงที่เราจะมีสภาพที่ไม่ใช่วิลลี่ที่คุณเห็นอยู่อย่างนี้ แล้วเขาใดผมอยู่ตรงเนี้ย เขามองกระจกเขาก็เห็นเราแล้วแล้วเรา คงจะทำได้อะคงจะทำได้
น่ารักคู่นี้
ครับ